สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามชมข่าวภาคค่ำช่วงที่สองช่องเจ็ดสีนะคะเริ่มกันที่ข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนางสุจิตดุริยประณีตอนันตกุล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดตรีทศเทพในการพระราชทานเพลิงศพนางสุจิตดุริยประณีตอนันตกุลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคีตศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากปอดอักเสบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี นางสุจิตเป็นบุตรีของนายสุขกับนางแถมดุริยประณีตได้รับการถ่ายทอดวิชาดนตรีไทยและขับร้องจากบิดามารดาตั้งแต่เล็กจนสามารถเล่นเครื่องดนตรีไทยได้รอบวงตั้งแต่อายุ แปด ขวบจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านแพนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและศึกษาทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลไวโอลินกับครูผู้เชี่ยวชาญก่อนรับราชการครูที่โรงเรียนทวีธาภิเษกสอนวิชาขับร้องเพลงไทยต่อมาเข้ารับราชการที่กรมโฆษณาการหรือกรมประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันในตำแหน่งนักร้องประจำวงดนตรีไทยจนดำรงตำแหน่งหัวหน้างานบันเทิงดนตรีไทยระหว่างรับราชการได้ใช้ความรู้และประสบการณ์สร้างสรรค์ผลงานเพื่ออนุรักษ์ดนตรีไทยอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังรับเชิญเป็นวิทยากรในสถาบันการศึกษาหลายแห่งและเปิดสอนที่บ้านดุริยประณีตจนเป็นที่มาของมูลนิธิดุริยประณีตในปัจจุบันด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายพันธ์อนันตกุลมีบุตรมีบุตรีหนึ่งคน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าตะเหลี่ยงและทรงติดตามความคืบหน้าผลสำรวจสภาพบ้านตากจึงดำเนินการโดยมูลนิธิชัยพัฒนากับแขวงเซกองซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้ยิ่งกระชับความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างไทยกับลาว
วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าตะเหลี่ยง บ้านดากจึง ทอดพระเนตรภายในบริเวณหมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ของเมืองดากจึง เป็นชนเผ่าตะเหลี่ยง และคำว่าดากจึงเป็นคำในภาษาตะเหลี่ยง แปลว่าน้ำเที่ยงคำว่าดากหมายถึงน้ำ และคำว่าจึงหมายถึงเที่ยงหรือใสหรือตรง ดังนั้นคำว่าดากจึงหมายถึงเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีน้ำใจซื่อตรง ชาวเผ่าตะเหลี่ยงมีอาชีพทำไร่ปลูกมัน ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกบ้านจะต้องตำข้าวกินเอง บ้านของชาวตะเหลี่ยงเป็นไม้ทั้งหลัง มุงหลังคาด้วยหญ้า บ้านหลังคาสูง เมื่อเข้าไปด้านในรู้สึกเย็นสบายเมืองดากจึงเป็นที่สูงอากาศหนาวเย็น ในบ้านของชาวตะเหลี่ยงจึงมีเตาไฟในบ้าน ก่อกองไฟและผิงไฟกัน รวมทั้งทำอาหารหุงข้าวภายในบ้าน รวมทั้งทอผ้าสำหรับสวมใส่ในครอบครัว โอกาสนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้กราบบังคมทูลผลสำรวจพื้นที่เบื้องต้นร่วมกับเจ้าหน้าที่แขวงเซกอง เรื่องสภาพทั่วไปของบ้านดากจึงเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีประชากร ห้าสิบเก้า ครัวเรือน สองร้อยแปดสิบห้า คน ปลูกข้าวโพดและข้าวฟ่าง รวมถึงกาแฟ การค้าขายเป็นลักษณะนำสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกัน ส่วนบ้านดากยอยอยู่ห่างจากเมืองดากจึง ยี่สิบสาม กิโลเมตร มีประชากร เจ็ดสิบ ครัวเรือน สามร้อยสิบห้า คน ปลูกกาแฟและหมากแนง เป็นพื้นที่ราบสูง มีศักยภาพที่จะพัฒนาและปลูกพืชเมืองหนาว และพืชเศรษฐกิจอื่นๆได้ จากนั้นประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมวังช้างสวรรค์ เจ้าแขวงเซกองถวายพระกรยาหารกลางวัน เวลา สิบสามนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว โรงงานกาแฟดาว เมืองบาเจียงเจริญสุข แขวงจำปาสัก นางเรืองฤทธิ์ดัง ประธานกลุ่มบริษัทดาวเรือง เป็นผู้ก่อตั้งโรงงานกาแฟดาว สั่งซื้อเครื่องจักรผลิตกาแฟสำเร็จรูปจากเยอรมนีและเดนมาร์ก โรงงานกาแฟเปิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นโรงงานผลิตกาแฟสำเร็จรูปแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดของลาว ผลิตกาแฟผงสเปรย์ดรายทั่วไป และผลิตกาแฟแบบ freeze dry โรงงานสามารถผลิตกาแฟสำเร็จรูปได้ สี่ร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง โรงงานแห่งนี้ผลิตกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้ามีคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่ง จากนั้นทอดพระเนตรโรงงานกาแฟดาว โรงงานผลิตกาแฟแบบครบวงจร ตั้งแต่การปลูกกาแฟ การแปรรูปและการผลิตกาแฟ ปัจจุบันมีพนักงานกว่าพันคน มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ทั้งกาแฟสำเร็จรูป ชาเขียว น้ำดื่ม และผลไม้อบแห้ง ส่งจำหน่ายในไทย เวียดนาม กัมพูชา จีน เกาหลี ญี่ปุ่น และยุโรป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปวัดภูสะเหลา ทรงสักการะพระแก้วมรกตจำลองภายในอุโบสถ และมีพระราชปฏิสันถานด้วยพระภิกษุ วัดแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จปีนี้ มีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาเก้ารูป บริเวณด้านหน้าวัดมีพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อประดิษฐานอยู่ ขนาดหน้าตัก สิบสาม เมตร สูง ยี่สิบสาม เมตร เป็นที่เคารพของชาวจำปาสัก จากบริเวณวัดสามารถมองเห็นเมืองปากเซ และแม่น้ำโขงได้ชัดเจนสวยงาม ในตอนค่ำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องเลี้ยงรับรองของโรงแรมจำปาสักแกรนด์ นายสอนไซศรีพันดอน เจ้าแขวงจำปาสัก ถวายพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้ทรงขับร้องเพลงดวงจำปาและเพลงลาวอื่นๆ ทรงรำวงม่วนซื่นและเต้นบาสโลป เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานเมืองปากเซ ประทับเครื่องบินพระที่นั่งที่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดจัดถวาย เที่ยวบินที่ พี จี หนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย นายสอนไซศรีพันดอนเจ้าแขวงจำปาสัก นายบุญเกิดสังสมศักดิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีเกียรติยศนายหลีบุญค้ำ เอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทย นายพวงแก้วลังสี อธิบดีกรมเอเชียแปซิฟิกและแอฟริกา นายประสิทธิ์ไสยสิทธิ์ อธิบดีกรมพิธีการทูต นายพิษณุจันทร์วิทัน เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และภริยา นายรัฐชาลีจันทร์ กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตและภริยา ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครั้งนี้ ยิ่งกระชับความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างไทยกับลาว รัฐบาลและประชาชนลาวได้รับเสด็จด้วยความยินดีและสมพระเกียรติยิ่ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ชมรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเยาวชนจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานถวายเนื่องในอภิลักขิตสมัยบรรจบ เก้าสิบ ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานถวายเนื่องในอภิลักขิตสมัยบรรจบ เก้าสิบ ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งชมรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเยาวชนจัดขึ้นโดยเป็นคณะเยาวชนที่เคยได้รับพระกรุณาธิคุณและได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สืบสานพระปณิธานด้านการศึกษา ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา และความจงรักภักดี โดยผู้เข้าร่วมพิธียังได้บริจาคเงินสมทบทุน มูลนิธิกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในพระอุปถัมภ์เพื่อเป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องแก่นักเรียนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย